กลางดึก ใบเตยสุธีวันขนแบรนด์เนมขาย ลดราคาหนัก ใบเตยเคลื่อนไหว ในวันนี้เราตั้งใจจะมานำเสนอเพื่อนๆ พาไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของใบเตยกันค่ะ ซึ่งใบเตยได้ออกมาทำสิ่งนี้กลางดึก ไม่รอช้าเราไปรับชมกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นนักร้องที่พวกเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากเอ่ยชื่อไป เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกับเธอกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเธอนั้นเข้ามามีชื่อเสียงในวงการเพลงบ้านเรามานานหลายปีแล้ว ในวันนี้เราก็กำลังพูดถึงสาวใบเตยสุธีวัน หรือที่ใครหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อใบเตยอาสยามนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้ก็หมดสัญญากับทางค่ายไปแล้วนะคะ นอกจากบทบาทของการเป็นนักร้อง เรายังได้เห็นใบเตยในบทบาทของการเป็นนักแสดงและยูทูบเบอร์อีกด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถรอบด้านมากจริงๆค่ะ แถมเรายังได้เห็นพัฒนาการความสวยของเธออยู่ตลอดตลอด ตั้งแต่เข้ามามีชื่อเสียงแรกๆ จนถึงทุกวันนี้ที่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ความสวยของเธอก็ไม่มีแผ่วเลยค่ะ อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะคะ ว่าตอนนี้ใบเตยมีสามีอย่างดีเจแมนแล้ว ล่าสุดใบเตยก็ได้ขนของแบรนด์เนมมือสองออกมาไลฟ์สดขายกลางดึก มีการไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ประชาชนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย เพราะว่าในครั้งนี้นั้นใบเตยลดราคาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ซึ่งใครที่ได้ไปนั้นรับรองว่าคุ้มมากๆ มีทั้งกระเป๋านาฬิการวมถึงเครื่องประดับต่างๆ ราคาดีงามมากๆ ลดกระหน่ำเลยค่ะในครั้งนี้ ซึ่งหากมีอะไรคืบหน้าเราจะรีบมารายงานกันเลยนะคะ